ท่านพันตำรวจเอกอติชาติอมรประดิษฐ์ผู้กำกับวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ ตำรวจสท3ไซเบอร์3นะครับไปคุยเรื่องของเส้นเงินเว็บพนัน ออนไลน์ชื่อว่า LAGALAXY911 เหรอ ที่โยงกับนายหน้าสาวคนสนิทอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงกว่า
อืม
31 ล้านบาท น่าสนใจไม่แน่ใจว่าเคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่จับเมื่อกลางปีที่แล้วไหม อันนั้นเป็นต้นทางของเรื่องของการเปิดโปงคดีวัดไร่ขิงเลยนะ
เนี่ย เส้นเงินมันไปถึงหรือเปล่าเขาถึงลงไปตรวจสอบที่วัดเดี๋ยวลอง
ก็ เมื่อเช้าเท่าที่ฟังจากทนายเธอเนี่ยศรีกาเนี่ยเป็นคนซัดทอดว่าใครให้ยืมเงิน
ถาม ผู้กำกับดู
เธออ้างว่าเงินเนี่ยยืมมาจากใคร มันเลยนำไปสู่การส่งตำรวจไปเป็นเด็กวัด
อืม
นำไปสู่การเข้ามอบตัวจับกุมเป็นคดีวันนี้นี่แหละเมื่อเช้าคุยกับทนายทนายเล่า
อ่า ตำรวจ ตำรวจไม่น่าเด็กวัดแล้วนะ <laughs> น่าจะลืม
ลุงวัด
อะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตำรวจบอกว่าอย่างนี้นะให้ทนายบอกว่าก็ยังไม่รับเป็นทนายนะตอนนี้ถือว่าเป็นแค่ที่ปรึกษากฎหมายเดี๋ยวผมขอรอดูก่อน เพราะว่าทนายถามทนายว่าแล้วเห็นคลิปเสียงหรือยัง
อืม
sex phone เอ่ยอะไรเอ่ยยังได้ยินแต่ข่าว ตอนนี้ท่านพันตำรวจเอกอติชาติมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผู้กำกับคะ
สวัสดีครับคุณบอลเติ้ลครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้มัน
ก็เดี๋ยว
มันเกี่ยว
ที่มาที่ไปยังไง
ขออนุญาต
มันเชื่อมโยงอย่างไร
บ้างคะ
แจ้ง
ฮะเล่าต้นตอของเรื่องให้ฟังหน่อยฮะ
ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตแก้นิดนึงนะครับที่ทางคุณบอยบอกว่าเป็นการสืบสวนเว็บไซต์นี้เป็นที่มาของการเข้าจับกุมทางอดีตเจ้าอาวาสนะครับ
อ่า ยังไงยังไง ครับ
อันนี้จะ มีความเชื่อมโยงกันบางส่วนแต่ว่าไม่ใช่เป็นส่วนหลักนะครับ
อืม ครับ
เราเนี่ยจะเป็นเพียงส่วนประกอบในการสืบสวนในเรื่องเว็บพนัน
อืม
LA Galaxy นะครับ
ครับ
ว่าในส่วนของทางสอบสวนกลาง ทางนั้นเนี่ยจะสืบสวนในเรื่องของการเกี่ยวกับเรื่องเงินของวัดที่เกี่ยวพันกับทางอดีตเจ้าวาดครับ
อ่า
อืมไม่ใช่สารตั้งต้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอ่า
แต่มีความเกี่ยวพันกันในส่วนหนึ่งครับ
อ่ะก่อนจะถามว่าเกี่ยวพันยังไงช่วยเล่ากรณีของทางสท3ที่ไปจับเส้นเงินของเว็บพนัน Galaxy 9 911 อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเอาคดีนี้ก่อนก็ได้ฮะ แล้วเรื่องไงฮะ
ครับก็คือสำหรับคดี การจับกุมนะครับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ LA Galaxy 911 นะครับก็สืบเนื่องจากตามนโยบายของทางผบ.ตร.และก็ท่านผู้บัญชาการนะครับให้เราสืบสวนจับกุมเครือข่ายเว็บพนันโดยเฉพาะเว็บที่มีขนาดใหญ่คือมีสมาชิกหรือผู้เล่นเนี่ยเป็นจำนวนมากเราก็ได้ตรวจพบเว็บ LA Galaxy เนี่ยนะฮะซึ่งมีจำนวนผู้เล่นหรือสมาชิกเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยเว็บไซต์เนี้ยยังใช้ รูปแบบการฟอกเงินโดยการ ใช้ เปิดบริษัทบังหน้านะครับในการรับฟอกเงินนะครับซึ่งบริษัท
อืม ครับ
อืม
ดังกล่าวนะฮะก็เป็นเพียง ใช้กรรมการหรือนิติบุคคลเนี่ยเป็นบุคคลในย่านชุมชนแออัดในกรุงเทพ
อืม
แต่ว่ามีเงินหมุนเวียนเนี่ยในเครือข่ายเว็บไซต์เนี้ยเพียงประมาณ6เดือนเนี่ยก็เกือบพันล้านบาท
ครับ
เราก็เลยมาดูว่าเว็บไซต์เนี้ยมันเป็นเว็บไซต์ใหญ่
อ่า
เราจึงดำเนินการสืบสวนนะครับจับกลุ่ม ดำเนินการสืบสวนและออกหมายจับครับผู้ต้องหาในขบวนการนี้นะฮะได้เป็นจำนวนมากนะครับก็คือ
อ่า
ออกหมายจับได้30คนแล้วก็จับกุมได้แล้วเนี่ย18คนนะครับ
อ่า
โดยมี ทุก ทั้งแอดมินนะครับหรือว่าบัญชีม้าผู้บริหารจัดการเงินทั้งหมดนะครับเราก็จับได้
ครับ
เครือข่ายนี้เกือบ ทั้งหมดละครับผม
ครับ หมายความว่าผู้ต้องหา30จับได้18ใน18คนมีตัวสีกาที่เป็นตัวเป็นข่าวนะตอนนี้ด้วยไหมฮะ
อืม
ใช่ครับก็คือมีที่จะเกี่ยวข้องกับที่เป็นข่าวของวัดดังเนี่ยนะฮะก็จะมี
อ่า
เจ้าของบัญชีที่เกี่ยวข้องกับ การรับผลประโยชน์นะครับโดยการฝากเงินเข้าในบัญชีรับผลประโยชน์หรือบัญชีพักเงินของเว็บไซต์ดังกล่าวครับ
เอาเป็น
อย่างที่ทราบ
บัญชีม้าเหรอฮะ
ไม่ใช่บัญชีม้าครับเป็นบัญชีที่เรียกว่ามีเงินจากเขาเนี่ยฮะเข้าไปในระบบ
อ๋อ
บัญชีของเว็บไซต์พนันครับเป็นจำนวนมากนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าตัวสีกาเป็นคนโอนเงินเข้าบัญชีของเว็บไซต์ซึ่งเป็นบัญชีม้าถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ ครับซึ่งมีการโอนกลับไปกลับมาระหว่างเว็บไซต์นี้แล้วก็ตัวสีกาคนนี้ครับ
อ๋อที่ว่า300ล้านเบื้องต้นใน2ปีถูกไหมฮะอันนี้คืออันนี้
อันนั้นจะเรื่องตัวเลขนี้จะเป็นน่าจะเป็นตัวเลขของทางสอบสวนกลางครับ
แต่ว่าก็คือแต่ว่าไม่ผิดละคือสีกานี่แหละที่พัวพันตรงที่ว่ามีการโอนเงินเข้าบัญชีม้าของ LAGALAXY911
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็
เขาทำหน้าที่เป็นอะไร
แล้ว เออเขาทำเขาเป็นนักพนันหรือว่าเขาเป็นแอดมินหรือเป็นอะไรเออ
โบรกเกอร์หรือเป็นยังไงคะ
ประมาณนั้นครับเหมือนเป็นนายหน้าที่รับเงินเล่นพนันซึ่งโดยปกติวิสัยของคนเล่นทั่วไปเนี่ยนะครับเขาก็คงจะ ไม่ได้มีทรัพย์สินที่จะมาเล่นได้ขนาดนั้นซ
อืม
ึ่งตัวเขาเนี่ยรับว่า ทำอาชีพเพียง เป็น ขายของ ค้าขายแล้วก็มีเป็นนายหน้า
ครับ
ที่ดินแต่ว่า นายหน้าที่ดินดังกล่าวเนี่ยเขาก็ตอบไม่ได้ว่าเขาเอาเงินมาจากไหนในการไปซื้อที่ดินแล้วซื้อมาขายไปอันนี้แต่พื้นฐานครอบครัวเนี่ยก็บอกว่า ขายพวงมาลัยขายดอกไม้อะไรต่างๆเป็นต้นนะฮะ ว่ามีเงินที่เข้าไปในระบบเว็บไซต์พนันเนี่ย
อ่า
ประมาณ 40-50 ล้านซึ่งมันผิดปกติวิสัยนะครับทางเราจึงดำเนินการ
อ่า
สืบสวนนะครับแล้วก็ขออนุมัติหมายจับ
อ่า
แล้วก็จับกุมตัวได้ในที่สุดครับ
อันนี้กลางกลางปีที่แล้วไหมฮะเหตุการณ์นี้
เหตุการณ์นี้ปลายปีที่แล้วต่อเนื่องต้นปีครับ
ปลายปีที่แล้ว ต่อเนื่องต้นปีนี้ถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อืม
อ่ะทีนี้เข้าสู่โหมดสำคัญแล้วมาโยงกับกรณี อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงได้อย่างไรฮะ
ก็จากการขยายผลนะครับเราทำ สำหรับสีการัญญวันเนี่ยเรา ดำเนินการใน EP แรกคือล็อตแรกนะครับต่อมาเราขยายผลเนี่ยเราพบว่ามีอดีตพระลูกวัด จากวัดไร่ขิงเนี่ยนะครับ
อืม
มีการเติมเงินหรือฝากเงินหรือโอนเงินก็ตามเนี่ยเข้าไปหาอรัญญวันพอเราตรวจสอบในเชิงลึกก็พบว่า คนที่เหมือนพระเนี่ยก็คือเป็นคนสนิทของอดีตเจ้าวาดวัดไร่ขิงครับ
อืม ถ้าหมายถึงว่า พระที่วัดไร่ขิง ที่เป็นคนสนิทอดีตเจ้าอาวาสโอนไปยังบัญชีของสีกา
ครับ
และสีกาก็เอาเงินนี่แหละที่บอกว่าเติมไปยังบัญชีม้าของเว็บพนัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
30-40 ล้านถูกไหมฮะ
ครับครับ
แล้วยังไงต่อฮะ
ก็เลยเป็นที่มาที่เราทำให้เราออกหมายจับทางอดีตพระ
คนที่ฝากเงินไปยังสีกาถูกไหมฮะ
ชื่อเอกพจน์เนี่ย ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ได้มีการจับกุมได้โดยร่วมกับทางสอบสวนกลางเมื่อวานเขาก็ รับว่าเป็นเงินจากทางอดีตเจ้าวาดครับ
อืม
เขากับว่าซัดทอดต่อกันไปสีกา ตัวสีกาไม่ได้ซัดทอดแต่หลักฐานมันเป็นเส้นเงินที่ไปถึงตัวสีกาเราก็เลยไปจับพระคนสนิทถูกไหมฮะ
ต้อง ครับ
พระคนสนิทก็ซัดทอดบอกว่าเป็นเงินของตัวอดีตเจ้าอาวาสนะ
ครับ
ที่ให้ฝากเข้าบัญชีของสีกาถูกไหมครับ
ครับครับ
เขาฝากกันอเบ็ดเสร็จยอดเงินเท่าไหร่ฮะที่เข้าบัญชีสีกา
โดยประมาณนะฮะ6 เดือนก็หลายสิบล้านครับ
6 เดือนหลายสิบล้านนี่คือเส้นเงินที่สอทอเจอถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วตัว อดีตพระคนสนิท ตอนนี้สึกแล้วเนาะ เขาให้การอย่างไรทำไมตัวอดีตเจ้าวาดจึงต้องให้เขาเป็นม้าใช้เอาเงินไปฝากให้สีกามันเป็นเงินอะไรฝากเพื่ออะไรฮะ
เอาเบื้องต้นนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดเชิงลึกน่าจะอยู่ในสำนวนอาจจะเปิดเผยไม่ได้นะครับเบื้องต้นเนี่ยก็บอกว่าเขาเป็นเหมือนเป็น
อ่า อ่า
ตอนนั้นนะครับเป็นพระที่เป็นเหมือนคล้ายๆพระเลขาพระ
อ่า
คอยรับใช้เจ้าวาดเป็นเหมือนเจ้านายคนหนึ่งเขาให้ทำอะไร
อ่า
ก็ต้องทำ
อ่า
ให้ฝากเงินก็ไปฝาก
อ่า
แต่ ฝาก หลายครั้งจนกระทั่งเขาถ้าจะจำบัญชีได้เขาก็เกิดความสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมจะต้องโอนให้สีกาคนนี้อย่างต่อเนื่องขนาดนี้
อืม
อืม
คนนี้คือคนที่ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าใช่ไหมว่าตัวใครตัวมันแล้ว น่าจะคนนี้แหละ
ก็ น่าจะใช่
น่าจะคนนี้แหละบอกว่าก็ตัวใครตัวมันเป็นแค่พระลูกเป็นแค่พระผู้น้อยเมื่ออดีตเจ้าอาวาสใช้ก็ต้องทำ ถูกไหมฮะ
ครับ ครับครับ
แล้วตัวสีกาเขาได้บอกไหมคะว่าทำไมถึง อดีตเจ้าอาวาสถึงโอนเงินจำนวนมากให้กับเขาวางใจยังไงอะคะ หรือเชื่อใจยังไงคะ
ก็เบื้องต้นนะฮะก็ให้การว่าเป็น ลูกศิษย์ครับเป็นลูกศิษย์ ที่ ได้ รู้จักกับทาง อดีตหลวงพ่อเนี่ยมานานแล้วนะครับเป็นหลักสิบปีนะ
เอาแล้วเป็นลูก ศิษย์แล้วเอาเงินไปได้ยังไงอะพี่ <laughs> อันนี้ถามแบบกำปั้นทุบดินง่ายๆเลย
ก็เป็น ครับ
เงินวัดเอาไปได้ยังไง
เป็นคำให้การเขานะครับ
อะไรนะ
เป็นคำให้การเขานะครับก็ส่วน
พี่แต่ผมถามต่ออ่ะผมกำลังจะไล่เข้าได้เข้าเข็มอ่ะพอมาถึงจุดที่พระ ตัวกลางเนี่ยเอาเงินไปโอนให้สีกาและโดยมีเจ้าวาดซัดทอดว่าอดีตเจ้าวาดเป็นคนไหว้วาน แล้วคดีเนี่ยเชื่อมกันยังไงระหว่างสอบสวนกลางที่ไปทำกับสอทเล่าให้ฟังหน่อย ที่ไป ออกหมายจับจนมามอบตัวก่อนจะออกหมายจับมามอบตัวสอทขาดช่วงไปไหมหรือว่าสอบสวนกลางเข้ามาส่งคนไปเป็นเถนฝัดวัดอยู่ยังไงอ่ะ เออ
คนละส่วนครับเดี๋ยวในส่วนคดีของสอบสวนกลางขออนุญาตไม่ก้าวล่วงนะครับ
อ่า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 
อืมค่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องการสืบสวนในส่วนที่เขาจะโฟกัสไปในเรื่องของวัดนะครับของผมจะโฟกัสในของเรื่องเว็บพนันแบบมันจังหวะบังเอิญที่มาเกี่ยวข้องกับตัวสีกาหรือตัวอรัญญวันครับ
อ่า เออเออ อ่ะแต่ต้องถามเหมือนกันว่าอ่ะแล้วตอนอ่ะพอซัดทอดอย่างเนี้ยว่าเป็นเงินของอดีตเจ้าอาวาสแล้วสอทสามไม่ได้ไปต่อเหรอฮะก่อนที่บจกจะไปจับ
อา ตอนนั้นทำไมถึงหยุด stop ไปอะคะ
เออ
เรื่องเว็บพนันครับเราต้องดูที่เรา ดูข้อกฎหมายครับว่าอันนี้เราจะดำเนินการในเรื่องอะไร
อืม
ในส่วนเว็บพนันเนี่ยเราดำเนินการในเรื่องร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องโฟกัสที่การจัดให้มีการเล่นพนันหรือการฟอกเงินต่าง
อ่า อ๋อ
อืม
พี่แล้วแบบ
ๆเราจึงต้องโฟกัสในเรื่องของเส้นทางการเงินหรือการแบ่งหน้าที่การทำในเครือข่ายเว็บพนันให้ชัดเจนนะครับแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราไม่ขยายผลเราขยายผล
อ่า อ่า
ไปจนกว่าเราจะได้เจอกับผู้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงนะครับ
อ่า
ในส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยเป็นก็อาจจะเป็นส่วนประกอบหรือเป็นพยานแต่ถ้าหากเราพบเส้นทางการเงินเพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งประจักษ์พยานเพิ่มเติมจากการจับกุมผู้ต้องหามาหรือซัดทอดใครตรงนั้นเราก็จะขยายผลและดำเนินคดีไปจนถึงที่สุดครับ
อ่า อ่า โอ้โอ้พี่เข้าใจนะแต่ว่าคือด้วยความว่านี่ขนาดผมเป็นคนติดตามคนฟังพี่เล่าเนี่ยพอเล่ามาถึงจุดเนี้ยผมยังรู้สึกว่าวิมันน่าจะย้อนไปยังต้นน้ำต้นเงินต่ออีกตอนนั้นตำรวจสอทไม่แบบเอ๊ะแล้วเราทำไมไม่ขยายไปที่ต้นทางของเงินบ้างทำไมเราจะมุ่งขยายผู้รับผลประโยชน์
เราขยายครับเราขยายไป ในเรื่องของผู้จัดให้มีการเล่นหรือเจ้าของเว็บหรือผู้บริหารจัดการเว็บพนันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีความชัดเจนว่าเส้นทางการเงินของแต่ละคนเนี่ยนะครับ
นั่นน่ะสิ อ๋อ
ไปถึงใครยังไง
อ๋อ
ซึ่งถ้าเส้นทางการเงินของคนนั้นไม่ได้มาพัวพันกับในเครือข่ายหรือไม่ได้มาพัวพันกับตัวเว็บพนัน
อ่า
มันต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วย
อ๋อเข้าใจ
นะฮะ
อ๋อแสดงว่าเราไม่ได้สนที่มาของเงินเลยอย่างนั้นเปล่าคะ
ในเรื่องของตัวบุคคลหรือว่าที่มาของเงินของแต่ละคนนะครับอันนี้ผมมองว่ามันเป็น
อ๋อ
เราต้องมีสารตั้งต้นจากเขาก่อนนะฮะ
อืม
อย่างของ
อืม
คดีที่ทางอดีตเจ้าวาดเขาโดนเนี่ยเขาถูกร้องเรียนนะครับ
อ่า
ค่ะ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับเงินวัดเขาไม่ได้มีประเด็นในเรื่องว่าหรือมีพยานแวดล้อมอื่นๆว่าเขา เป็นนักเล่นพนัน
อืม
หรือมีใครเห็นว่าเนี่ยเขา ติดการพนันงอมแงมเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือว่ามีส่วนได้เสียกับเจ้าของเว็บพนันรายใดรายหนึ่งนะครับอันนี้ถ้าเรามีสารตั้งต้นแบบนี้
อ่า อ่า อ่า
ก็ เป็นเหตุที่น่าเชื่อได้ว่าเขาต้องมีส่วนร่วมกับเว็บพนันแต่อย่างที่บอกครับไม่ใช่หมายความว่าเราไม่ขยายเราขยายอย่างเต็มที่และไป
อ๋อ อ๋อ
จนสุดทางแน่นอนครับหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีประจักษ์พยานหรือมีพยานหลักฐานอื่นคือเส้นทางการเงิน เชื่อมโยงกับเว็บพนันไม่ว่าจะเป็นใครแล้วก็จะดำเนินการ
อืม
ขอหมายจับ
อ่า
ดำเนินการต่อไปครับ
ฟังดูแบบนี้แสดงว่าตัวอดีตพระคนสนิทเนี่ยก็จะโดนคดีสองทางคือทางสอท3แน่นอนนั้นณตอนนั้นส่วนกองปราบก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ อีกทางแสดงว่าโดนคดีสองส่วนถูกไหมพี่
ในเบื้องต้นของเราเนี่ยโดนหมายจับไปแล้วครับตอนนี้ก็
อ่า
ฝากขังไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋ออ๋อเข้าใจแต่แสดงว่าอันนี้คุยกันฐานะชาวพุทธแล้วนะพี่คือคนที่มันทำผิดอะนะ
อืม
กรรมมันก็ต้องติดจรวดเสมอแม้สอทก็กำลังขยายผลไปนั่นแหละแต่ว่าในระหว่างเดียวกันผมก็เชื่อว่ากองปราบเขาก็ได้รับเบาะแสมาอย่างที่ท่านผู้กำกับบอกว่ามีคนมาร้องเรียนเขาก็ไปสืบของเขาต่างคนต่างทำแต่เผอิญมันเป็นเรื่องเดียวกันที่มีที่มาที่ไปบางส่วนที่มันแปะกันนะผู้กำกับนะ
ครับครับ
อืม โอ้แต่ถ้าตอนนั้นสอทอจับแล้วยังนึกดูว่าเอ๊ะทำไมมันตุตุพระมาโอนเงินทำไมถ้าย้อนไปเล่นคดีพระแล้วย้อนขึ้นไปหาปัญหาตรงนี้ด้วย
อา พระเอาเงินมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะดังอยู่สอทอตอนนี้นักข่าวเต็มสอท3
<chuckles>
อย่างที่บอกครับเราต้องทำด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่า
เออเข้าใจฮะ
ในส่วนของเว็บพนันเนี่ยเราต้องมาโฟกัสเรื่องเส้นทางการเงินนะครับ
แล้ว
อืม
จะเอาแค่คำบอกเล่าหรือแค่ว่าความเป็นพระอดีตลูกวัดมาทำแบบนี้เราเจ้าว่า
เออ
ณหมายถึงณตอนนั้นนะฮะ
อ่าอ่า
ก็จะต้องมาเกี่ยวข้องแน่นอนเนี่ยอันนี้ยังไม่เพียงพอเราต้องขยายผลในเรื่องเส้นทางการเงิน
ก็ถ้าสอท3 ส่งใครไปเป็นพระไปบวชพระไปเป็นลูกศิษย์วัดก็ไม่แน่นะพี่อาจจะเจอ
อืมถ้าแล้ว
ครับ
แล้วตอนนั้นถ้ามันมีมูลแล้วนี่เราได้ประสานไปทางสอบสวนกลางด้วยไหมคะ
ก็หลังจากนี้เราจะประสานข้อมูลกันอย่างใกล้ชิดครับผม
อืมอืม
อืม
พี่อะผมถามต่อผู้ต้องหา30คนจับ18ส่วนที่เหลือนี่ จะจับได้ไหมเป็นใครหน้าที่อะไรยังไงในเว็บอะฮะ
ยังไงต่อคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม พวกโปรแกรมเมอร์แอดมินหรือแม้กระทั่งตัวผู้รับผลประโยชน์นะครับตอนนี้เราทราบว่าน่าจะอยู่ บริเวณ ประเทศรอยต่อเราครับ
อ๋อ
อืม
ก็รอจังหวะเข้ามาก็รวบถูกไหมพี่
ครับครับ
โอ้โอ้โอ้ก็ ในส่วนตัวตอนนี้คดีของพี่เนี่ยคดีเนี้ยคดีสีกาเนี่ยกับพวก18คนตอนนี้สำนวนอยู่ชั้นไหนแล้วฮะส่งศาลไปยังฮะ
แล้ว ตรวจ
ตอนนี้สำนวนอยู่ที่ชั้นอัยการครับอยู่ระหว่างการพิจารณาของท่านอัยการครับ
อ๋อเหรออัยการนัดสั่งคดีเมื่อไหร่พี่
อืม
เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ
อันนี้ตัวสีกาเขาได้ประกันในชั้นสอบสวนไปเหรอคะ
ไม่ใช่ครับเราคัดค้านประกันครับ ผู้ต้องหาที่เราจับมาทั้งหมดเนี่ยนะครับในชั้นสอบสวนเราคัดค้านประกันทุกคนนะครับ
อืม
รวมถึงตัวอดีต พระเอกพจน์นี่เราก็คัดค้านประกันเช่นกันครับ
อ๋อแสดงว่าไปยื่นประกันในชั้นศาลเหรอคะหรือว่าไงคะ
ครับครับ
อ๋อก็ได้ประกันตัวไปแต่ก็โดนหมายของทางสอบสวนกลางซ้ำไปจึงโดนกลุ่มตัวอันนี้ถูกไหมฮะต่อจิ๊กซอว์ประมาณนี้
อ๋อ อา ค่ะ เพราะช่วงแรกๆคนสงสัยว่าอ้าวชื่อเคยโดนจับแล้ว
เออ
แล้วทำไมอยู่ดีๆยังออกมาลอยนวลแล้วก็ออกมาทำต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลอยตัวเออ
ครับอันนี้สำนวนพ้นจากชั้นพนักงานสอบสวนไปแล้วครับ
โอ้แสดงแล้วขอผมถามนิดนึงนะพุ่มกับตอนที่โดนจับแล้วก็ไปประกันได้หลังจากพ้นพนักงานสอบสวนไปเนี่ยแล้วหลังจากนั้นน่ะเราได้ติดตามพฤติการไหมแสดงว่าเขาก็ย้อนกลับมาทำอีกนะเออ
อืม เราดมกลิ่นต่อไปไหมคะ
อันนี้น่าจะเป็นคนละประเด็นกันกับเรื่องเว็บพนันนะครับ
อืม
อืม
ครับ
ก็แต่ว่าเขาก็ยังไม่เลิกไหมอ่ะ
หมายถึงว่า ตัวสีกายังไปวนเวียนกับกาแล็กซี่หรือว่า
เออ เออ
เว็บเดิมที่เขาโดนจับไหมคะ
กับเครือข่ายอ่ะ
ตรงนี้เรายังไม่มีข้อมูลครับ
อื
อืม
มอืมอืมอืม ก็รู้เรื่อง
อย่างนั้นแสดงว่าเว็บที่โดนจับก่อนหน้านี้ไม่ใช่กาแล็กซี่ป่ะคะที่สีกาที่เคยโดนจับ
สิการโดนจับจากเว็บ LA Galaxy ครับ
LA Galaxy เนาะ
อ๋อก็คือตัวเดียวกับล่าสุดอันนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆก็คือเคสเดียวกันนะครับ
อ่าก็แสดงว่าไม่เลิกไงโดนจับ
อื ม อืม ก็ยังกลับมาทำต่อ
ยังกลับมาทำในระหว่างประกัน ถูกไหมครับ
ใช่ไหมคะ เข้าใจถูกต้องไหมคะ
ที่เขาโดนล่าสุดนี่น่าจะคนละประเด็นนะฮะคนละเรื่องครับ อันนี้เรื่องของสอบสวนกลางน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง เงินของวัด
อ่า แต่อืมเออก็ต้องแยกให้ชัดเข้าใจอย่างที่ผู้กำกับบอกแหละเออ
อา
แต่ว่าเงินของวัดก็คือเงินเหมือนกับตอนที่พระอดีตพระคนสนิทก็ซัดทอดว่าเงินของเจ้าอาวาสที่โอนไปนั่นแหละ ก็น่าจะอันนั้นถูกไหมฮะเงินของวัดแต่ว่าเป็นก้อนหลังๆหลังจากที่ทางสท3ทำไปแล้วส่วนหนึ่งถูกไหมครับ
ประเด็นของ สอบสวนกลางนี้ผมไม่มีข้อมูลครับ
โอ้โอ้
เป็น
อืม
โอ้
ไม่ขออนุญาตไม่ก้าวล่วงประเด็น
ได้ได้
ค่ะ
ในเรื่องของสอบสวนตรงนั้นครับ
ได้
ค่ะ
เออ
อย่างงั้นในส่วนของตัวเว็บพนันเนี่ยเขาจดทะเบียนยังไงในรูปแบบบริษัทเหรอคะหรือว่ามีการฟอกเงินหรือเปล่าคะ
ก็เป็นจริงๆเป็นรูปแบบ ที่นิยมกันในปัจจุบันของพวกเว็บพนันนะฮะซึ่งตำรวจไซเบอร์ก็ทั้งมีการจับกุมแล้วก็ปิดกั้นเว็บพนันมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งรูปแบบนี้ก็คือปกติใช้บัญชีก็บุคคลแต่พอเป็นแถวอื่นๆแถว2แถว3ก็เริ่มจะใช้บัญชี บริษัทในการมาเริ่มฟอกเงินครับ
อืม
อืม
เอ๊ะผู้กำกับพอ คดีสอบสวนกลางเธอโดนจับแบบนี้เนี่ยในส่วนของสอท3ยังต้องไปสอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องเดิมไหม
ต้องไปอายัดตัวต่อไหมคะ
เอออะไรยังไงมั่งไหมฮะ
ก็ถ้ามีประเด็นไหนนะครับที่เราประสานข้อมูลกันแล้วมีประโยชน์กับทางแต่ละฝั่งเนี่ยนะครับเราก็จะมาดำเนินการต่อ
อืม
อืม
ครับผม
ในส่วนของสีกานี่คดีตอนนี้อยู่ในชั้นศาลใช่ไหมคะ
ของสท ครับก็อย่างที่เรียนไปครับว่าตอนนี้
อัยการ
พ้นจากชั้นพนักงานสอบสวนไปแล้วอยู่ระหว่างการพิจารณาของอัยการครับ
อ๋อยังอยู่ชั้นอัยการยังไม่ได้ส่งสำนวนขึ้นศาล
ครับครับ
อ๋อ โอ้เข้าใจแล้วโอ้แต่ว่าตอนนั้นสทก็จับไปตันอยู่แค่ตัวอดีตพระคนสนิทเนาะก็ยังไม่ได้ไปถึงตัวอดีตเจ้าอาวาสก็เสียดายไม่เป็นไรอืม
อ๋อ แล้วตอนนั้นพระคนสนิทเขาก็ไม่ได้ซัดทอดต่อใช่ไหมคะว่าเอาเงินมาจากไหน
ตอนนั้น ที่ เราออกหมายจับล็อตนี้ก่อนจะส่งสำนวนนะฮะตัว อดีตพระคนสนิทเนี่ยคือตัวนายเอกพจน์เนี่ย
ค่ะ
ได้หลบหนีจากวัดไปแล้วก็สึกนะครับแล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างนะครับโทรศัพท์อะไรต่างๆไป
อืม
หลบหนีไปอยู่จังหวัดทางภาคเหนือทำให้เรายังติดตามตัวไม่ได้เราจึงยังไม่มีข้อมูลคำให้การต่างๆแต่หลังจากเราจับเนี่ยตอนนี้เรามีข้อมูล และคำให้การเพิ่มเติมขึ้นแล้ว
อ๋อ
อืม
หมายถึงว่าสอบสวนกลางไปจับได้ก่อนหรือว่าสทไปเอาตัวมาก่อนสทได้ตัวก่อนถูกไหมฮะ
จริงๆสอบสวนกลางเขาไปเจอตัวก่อนครับ
อ่า รู้เรื่อง
แล้วก็ร่วมกันในการจับกุม
เพราะว่าเช็คประวัติแล้วปรากฏว่ามีหมายจับของสทค้างอยู่ด้วย
ครับ
อ่ารู้เรื่องนะฮะอ่ะเปิ้ลมีอะไรสงสัยท่านผู้การอีกไหม
อืม อืม ก็เลยแล้วอย่างงี้เอออย่างงี้เราจะขยายผลต่อไปยังไงบ้างอะคะ
ก็รอ รอจับเพิ่มอืม
ใช่ครับก็อย่างที่เรียนไว้ตอนต้นนะครับ
อืม
ค่ะ
ว่าเราจะขยายผลไปจนถึงที่สุด ไม่ว่าในเครือข่ายนั้นจะเป็นใครตามพยานหลักฐานที่ปรากฏนะครับไม่ว่าเส้นทางการเงินหรือ พยานอื่นๆก็ตามครับ
อืมเป็นของ
อืม
กลุ่มไหนอะเนี่ยเป็นนายทุนจีนเทาไหมฮะหรือว่าคนไทยฮะ LA Galaxy 999 911เนี่ยฮะ
เบื้องต้นเป็นกลุ่มคนไทยครับแล้วก็เคยทำมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องเว็บพนัน
อ๋อ
มาก่อนด้วยครับ
อืม เห็นว่าเปิดทิ้งหลายบริษัทเลยเหรอคะ
ใช่ครับเปิดบริษัทเอาไว้ฟอกเงินหลายบริษัทครับ
อืม
อ๋อ
เอาละเดี๋ยวรอดูกันนะฮะไม่รู้ว่าคนไทยนี่กลุ่มเดิมๆหน้าเดิมๆที่เคยเป็นข่าวคราวไม่รู้ว่าเป็นแก๊งใหม่ๆเลยก็ไม่รู้ฮะ
ก็มีทั้ง หน้าเก่าและหน้าใหม่ครับ
อืมอืม
อืม
ขออนุญาตใช้คำนี้ครับ
แต่ที่ตั้งเขาก็คืออยู่ริมเพื่อนบ้านอะไรอย่างงี้เหรอคะหรือว่า
ได้
ใช่ครับใช่ครับประเทศเพื่อน
อืม
อ๋อ
บ้านครับ
อืมอืม
แล้วกลุ่มคนที่เข้าไปทำพวกโปรแกรมเมอร์พวกอะไรเป็นคนไทยไหมคะหรือว่า จ้างที่นู่นคะ
ครับส่วนใหญ่เป็นคนไทยครับ
อืมอืม
อ๋อ
เอาละผู้กำกับวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
นี่ครับครับผมครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ท่านพันตำรวจเอกอติชาติอมรประดิษฐ์นะฮะผู้กำกับวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษกองบังคับการตำรวจไซเบอร์3